สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม วันนี้เราเดินทางมาที่สำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะท่านผู้ชมเนาะ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะท่านผู้ชมเพื่อว่าเราจะมาขอตัวเลข มาเอาตัวเลขนะท่านผู้ชม เพื่อแฟนช่องของเราเนาะ แต่เราจะไปตามตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือลายเส้นนะท่านผู้ชม ล่าสุดเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะมีตัวเลข258นะท่านผู้ชม 2552 5885 5665นะท่านผู้ชม หรือจะเป็น86 68ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นนะผู้ชมก็ตีกันได้หลายอย่างนะท่านผู้ชม3ตัวก็จะเป็น258นะท่านผู้ชม โดยจะเป็น256ท่านผู้ชมเนาะ ตัดตัวเลขออกมาก็จะเป็น2552 5885 5665นะท่านผู้ชมโดยจะเป็น8668ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชม สำหรับลายเส้นสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะผู้ชมเนาะ ก็จะมีตัวเลขเป็น258นะผู้ชมหรือ256นะผู้ชมเนาะ2552 5885 8668นะผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกันนะผู้ชมเนาะ258หรือ256นะผู้ชม2552 5885 5665 8668นะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะผู้ชม2552 5885นะผู้ชม8668 5665นะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกันนะผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดี สำหรับคลิปนี้เราคงบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย